เจ้าบ่าวมาแล้วจ้าพี่นาค ตายตายดูสิพี่มากทาแป้งสลายพลอยเชีย <laughs> ตาลอยชนะพี่นาคดีใจไหมล่ะ
ก็งั้นแหละเฉย
เฉยอะไรกันนะฮะ แม้จะได้ผัวทั้งทีใจไม่เต้นบ้างเหรอ
ๆบ้าและลำจวนนี่
ก็เลยไม่จริงล่ะ
อืมก็มีบ้างหรอก เออว่าแต่เองเถอะลำจวนเรื่องที่มั่นของเองน่ะไปแค่ไหนล่ะ
พี่มาไม่รู้ว่าพี่มั่นอยู่ที่ไหนพี่นาคจ๊ะ
อืม
ฉันเองก็เดาใจไม่ถูกแต่ถึงยังไงก็ตามฉันก็ยังรักเขาอยู่เสมอ เรามั่นใจรักแล้วอ่ะก็ถอนไม่ขึ้นหรอกจ้ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละลำจวนรักของข้าที่อยู่กับพี่มากถึงแม่ข้าจะตายสิเดี๋ยวนี้
วิญญาณของพี่จะตามพี่มากไปเรื่อยเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่อย่ารักเขาให้มากนักนะ
เอ๊ะลำจวนนี่บ้าหรือยังไงกันนะ
ก็ไม่จริงเหรอ
ฝีมือนาคนี่อร่อยนะป้านะ
อืมใช้ได้
อืมฝีมือน้ำพริกนี่ไม่เลวเลย
อืมแกงจืดก็ดี
ฉันเนี่ย กินแล้วอืมพุงกางแน่ๆ
อืมกินเยอะๆสิเอา
อืม อ้าวนาคเป็นไรไปอ่ะ
อืม
ไม่เห็นกินอะไรเลยอ่ะฮะเป็นไรหรือเปล่า
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะมันคลื่นไส้
สงสัยจะไม่สบายไปเอายาหมอหลวงมากินซะสิไป
ช่างเถอะจ้ะป้าเดี๋ยวก็หายเอง
ฮะ
อืมดื้อจริง
อืม แปลกจังเลย
อืม
ฮะ อ้าว ทำไมกินของเปรี้ยวๆงั้นล่ะ เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
ก็มันอยากกินนี่พี่มากหมูเนี้ยไม่รู้มันเป็นอะไร อยากกินแต่ของเปรี้ยวๆเท่านั้นน่ะ
เอ้ยไอโรคนี้แหละมันโรคแพ้ท้องพ่อมาจะได้ลูกแล้วรู้ไหมพ่อ
เอ๊ะ ฮะ จริงเหรอป้า ฮะจริงอ่ะเนี่ย
เออ
นี่นี่นาคนาคท้องแล้วเหรอ
สองเดือนแล้วจ้ะ
ฮะ
เออ
สองเดือนแล้วโอ้โหป้าฉันจะ
จ้ะ
เออ
มีลูกแล้วฉันจะเป็นพ่อคนฉันจะได้อุ้มลูก
เออ เออ เออเออ
แล้วเมื่อกี้นี้ฉันผ่านทางบ้านกำนันเขาก็เลยนี่ฝากจดหมายมาให้ทิดมาก
โอ้เลย
พี่มาก
หืม ทำไมอ่ะ
อืม เรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่
หลวงท่านเรียกตัวพี่ไปประจำกรมที่บางกอกแล้ว
โธ่พี่มาก พี่นาคมาคอยพี่เพื่อพี่กลับมาจะได้พบนาคเป็นคนแรกยังไงล่ะเราพบกันแล้วพี่ไม่ดีใจเหรอจ๊ะ
โธ่แม่คุณของพี่ทำไมไม่จะไม่ดีใจล่ะจ๊ะ สงสารเมียเหลือเกินต้องออกมานั่งคอยผัวทุกคืน เอ๊แล้วลูกของเราเป็นผู้หญิงผู้ชายละจ๊ะนาคเออ
ผู้ชายจ้ะพี่หน้าตาเหมือนพี่ไม่มีผิดเลย
พี่เป็นห่วงนาคแล้วเกินลามาก็ไม่ได้ติดราชการทางหลวงอยู่ลูกสบายดีละจ๊ะนาคฮะ
สบายดีจ้ะพี่แกนอนทั้งวันไม่กวนเลยอ่ะ
มัน ดีมากเป็นบุญของนาคแท้ๆเลยทีเดียวเนี่ย
พี่กินข้าวมาหรือยังจ้ะ
อ๋อยังเลยไปกินเหล้ามาตลอดทางแวะกินที่ปากคลองมาแล้วแต่คิดว่าอีกไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงบ้านเห็นมากินฝีมือของนาคเมียพี่
น่าจะตายเพราะความหวังของพี่มากนี่แหละ
เออแล้ววันนี้ทำอะไรกินบ้างล่ะจ๊ะนาคฮะ
นาคไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกจ้า
ฮะ
มีอะไรก็กินไปอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ งั้นล่ะ
ก็อยู่คนเดียวกับลูกนี่จ้า
แล้วป้าเงินกับจำปี
เงินแกไปจำศีลอยู่ที่วัดจำปีก็ตามไปรับใช้
มันหายไปไหน เออแล้วมันเหรอ อ๋อ นาคเมียพี่ต้องลำบากแย่เขาทิ้งไปกันหมด อ้าว เสียอะไรตกละจ้านาค ฮะ
เออ
เออ
มะนาวจ้า กำลังตำน้ำพริกให้พี่ดันตกไปได้เดี๋ยวฉันจะไปเก็บเองจ้ะพี่
เออ อ่า ลงไปเก็บอ่ะ อ่าตกไปตรงไหน
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าวะ เอ๊ะ เฮ้ย พระนาค นาคเราไปเก็บมะนาวมาแล้วเหรอ
จ้าฉันเอาไม้เขี่ยมันขึ้นมา
อ๋อ เออไม้นั่นเองอะตาพี่สงสัยจะฝาดไปเห็นเป็นมือไปได้ น่ากลัวไอ้เหล้าขวดนี้เองที่ทำให้คนพายเรือน่ะตาลายไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ บ้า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  แรงชะมัดเลยเว้ยฮะ อ่า